แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ใครกอดคุณในฝัน เขาคนนั้นอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดน อะไรก็ได้นะคะที่มีความต่าง และเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เป็นที่รู้จักของผู้คน และก็อาจจะมีพลังงานความร้อนแรงแบบธาตุลมนะคะ ความใจเร็วใจร้อนใจไวนะคะ คนคนนี้เขาแอบศึกษาคุณอยู่ห่างๆ แล้วเขาแอบมีความคิดอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าเขาอยากจะแสดงความรักนะคะ ตรงนี้เขาก็เลยดึงดูดคุณเข้ามาในความฝัน เพื่อที่เขาจะได้แสดงออก จะได้โอบกอด จะได้บอกอะไรบางอย่างที่เขาปรารถนาจะเคลียร์จะคุยสิ่งต่างๆนะคะ ตรงนี้เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ที่เขาอยากจะให้เกิดกับคุณกับเขาในชีวิตจริง แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงในความฝัน แค่นั้นก็พอแล้วล่ะค่ะ เพราะอย่างน้อยเขาก็ได้มีคุณในความฝันและได้กอดคุณอุ่นๆตลอดทุกคืนนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ